บทที่ 7 ตู้เฉาฮวาร้องไห้จนหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ยามที่ประตูห้องถูกเปิดแสงสว่างจากภายนอกลอดเข้ามาภายในห้อง พร้อมทั้งเสียงร้องแตกตื่นของผู้ที่เข้ามาภายในห้องทำให้นางต้องลืมตาขึ้นมาอย่างเสียไม่ได้ หากไม่คิดไปเอง นางคิดว่าเพิ่งจะได้งีบหลับไปไม่นานมานี้เอง ทั่วร่างของนางเจ็บปวดรวดร้าว ราวกับกระดูกถูกหินยักษ์ทับใส่ ขยับกายลุกขึ้นนั่งด้วยท่าทางอ่อนแรง ควานหาผ้าห่มมาคลุมร่าง ที่สวมใส่เสื้อผ้าหลุดรุ่ย โชคดีนักที่มีแต่สตรีเท่านั้นที่เข้ามา มิเช่นนั้นนางคงต้องกระโดดแม่น้ำเพื่อล้างมลทินแล้ว เจ้าเป็นใคร หนึ่งในสตรีที่เข้ามาร้องถาม เสียงเอะอะโวยวายในห้องนอนของท่านแม่ทัพ ย่อมเรียกความสนใจจากบ่าวไพร่แทบทั้งจวน เป็นเหล่าองครักษ์เงาที่เร่งปรากฏตัวมายืนขวางอยู่ประตู ไม่ให้บุรุษเข้าไปถึงด้านในได้ ถึงอย่างไรสตรีผู้นี้ก็เป็นสตรีของท่านแม่ทัพ จะให้บุรุษเข้าไปเห็นนางในสภาพไม่เรียบร้อยไม่ได้โดยเด็ดขาด ส่วนหลังจากวันนี้ท่านแม่ทัพจะจัดการกับนางอย่างไรนั้นค่อยว่ากันอีกที ตู้เฉาฮวามึนงงจับต้นชนปลายไม่ถูก กว่าจะนึกย้อนเรื่องราวทั้งหมดได้ นางก็ถูกลากลงจากเตียง พร้อมด้วยเสียงกรีดร้องอีกหนเมื่อเห็นสภาพของนางชัดๆ ตู้เฉาฮวาไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย เมื่อคืนกู้จือฉีจับนางปลดเปลื้องเสื้อผ้าในส่วนที่เขาต้องการใช้เท่านั้น ผมเผ้ายังคงยุ่งเหยิงพันกัน ใบหน้าเปรอะเปื้อนคราบน้ำตาและฝุ่นผง แต่จู่ๆจะมีสตรีแปลกหน้าท่าทางอ่อนแอมาปรากฏตัวบนเตียงของท่านแม่ทัพทมิฬได้นั้น ดูจะเป็นไปไม่ได้เลย นางถูกบังคับให้แต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วจับลากไปยังจวนข้างๆกัน จวนท่านแม่ทัพทมิฬเป็นจวนขนาดกลาง เน้นการตกแต่งเรียบง่ายและเงียบสงัด ด้านข้างจวนแม่ทัพทมิฬมีประตูเชื่อมกับจวนหยางผิงกัวกง การตกแต่งแตกต่างกันลิบลับสมกับเป็นคุณนางชั้นหนึ่งในราชสำนักหรูหราโอโถง ตรงหน้าของตู้เฉาฮวาปรากฏร่างของสตรีวัยกลางคนผู้หนึ่ง ในชุดอาภรณ์หรูหรา มวยผมแบบสตรีออกเรือนและสตรีอายุน้อย หน้าตางดงามประดุจเทพธิดายืนขนาบข้าง ภายในห้องยังมีสตรีอายุแตกต่างกันอีกหลายนาง นั่งบ้างยืนบ้าง ล้วนแล้วแต่แตกต่างกันไปในแต่อิริยาบถ ดวงตากลมโตเอ่อคลอไปด้วยหยาดน้ำตาของนางกวาดมองรอบตัวด้วยท่าทางตื่นตระหนก นางคุกเข่าตัวสั่นอยู่บนพื้น ยิ่งถูกสายตาทิ่มแทงมองมาด้วยความดูแคลนจากรอบทิศ นางยิ่งแทบอยากลุกขึ้นไปกระโดดแม่น้ำไปเสีย จะได้ไม่ต้องพบเจอกับสถานการณ์อกสั่นขวัญบินเช่นนี้ หากรู้ว่านางจะต้องเผชิญกับชีวิตเช่นนี้ สู้ยอมให้ถูกนักฆ่าสังหารเสียตั้งแต่ในป่าเฮย ก็คงสิ้นเรื่องไปแล้ว ไม่ต้องรับรู้ไม่ต้องเจ็บปวดกับเรื่องใดอีก เจ้าเป็นใคร สตรีที่นั่งอยู่ในตำแหน่งประธานเอ่ยถาม พลางวางถ้วยชาที่เพิ่งจิบเข้าปากลงบนโต๊ะข้างตัว เรื่องใหญ่น้อย ใครจะไปใครจะมาในจวนแม่ทัพทมิฬ ไม่มีเรื่องใดที่จวนหยางผิงกัวกงไม่รู้ แต่สตรีผู้นี้กลับไปปรากฏตัวภายในห้องนอนของกู้จือฉี โดยไม่มีผู้ใดล่วงรู้ ซ้ำยังอยู่ในสภาพไม่เรียบร้อย สาวใช้ที่ไปตรวจตราภายในห้องไม่พบสิ่งของใดหายไป ทุกอย่างยังอยู่ในที่ที่ควรอยู่ มีเพียงเสื้อผ้าชุดหนึ่งของกู้จือฉีเท่านั้นที่หายไป แต่ก็มีชุดเก่าที่สวมใส่แล้วกองทิ้งไว้ให้บ่าวไพร่เก็บไปซัก แต่สิ่งที่ทำให้ต้องออกมาสืบสาวราวเรื่องด้วยตนเองนั้น นั่นคือสิ่งที่สาวใช้บอกเล่ามาว่ามีการร่วมสัมพันธ์คืนวสันต์การภายในห้องนอนของกู้จือฉี บังอาจนักกล้าลักลอบเข้ามาทำเรื่องผิดศีลธรรมถึงในจวนแม่ทัพทมิฬ ยังเห็นตระกูลกู้อยู่ในสายตาหรือไม่ หากจะบอกว่าเป็นตัวกู้จือฉีเองที่จับสตรีผู้นี้มาแก้ขัดก็ไม่น่าจะใช่ ดูจากสภาพแล้วกระทั่งสาวใช้ในโรงซักล้าง จวนกัวกงยังงดงามกว่า หากขาดแคลนสตรีจริงๆ พูดไม่อายปากและเข้าข้างคนของตนเลยว่า คนอย่างกู้จือฉีแค่กระดิกนิ้วเรียก ก็มีสตรีมายืนรอต่อคิวให้เขาชำเรายาวตั้งแต่ทางเข้าประตูเมืองจรดประตูวังหลัง ต่อให้หน้ามืดเพียงไรก็ไม่น่าตาต่ำคว้าเอาสตรีหน้าตาเช่นนี้มาแก้ขัด เรื่องน่าอายเช่นนี้ ซ่งซินหลิวไม่อาจปล่อยให้เล็ดลอดไปได้โดยเด็ดขาด ตระกูลกู้เป็นตระกูลใหญ่มีหน้ามีตา หากปัญหาเช่นนี้ยังจัดการไม่ได้ ซ่งซินหลิวก็ไม่สมควรนั่งอยู่ในตำแหน่งฮูหยินกัวกง ตอบ ซ่งซินหลิวตบโต๊ะเสียงดัง ร่างน้อยที่นั่งคุกเข่าอยู่กับพื้นสะดุ้งโหยง น้ำตาไหลพรากปะทะเข้ากับอารมณ์เกรี้ยวกราดของสตรีผู้นี้ ตู้เฉาฮวาหวาดกลัวเสียยิ่งกว่าผจญพายุอารมณ์ของผู้เป็นป้าสะใภ้เสียอีก อย่างน้อยป้าสะใภ้ก็ไม่ใช้สายตาเช่นนี้มองนาง หากไม่พอใจก็ทุบตีเสียเลย ไม่ใช่ให้นางคาดเดาไปเองว่าจะถูกลงโทษเมื่อใดและอย่างไร ข้า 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 ตู้เฉาฮวาเค้นเสียง พูดครึ่งค่อนวันก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนพวกนี้เป็นใคร เหตุใดจึงมีสิทธิ์ลากนางมาชำระความผิด แล้วนางมีความผิดตรงไหน นางใช้ชีวิตของนางอยู่ดีๆ ในตระกูลตู้ แม้ไม่สะดวกสบายมีเงินทองกองท่วมหัว ต้องทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ แต่ก็นับว่าเป็นชีวิตที่ค่อนข้างสงบสุขดี หากนางไม่คิดจะดิ้นรนหนีไปจากอำนาจของท่านลุงและท่านป้า แต่แล้วชีวิตของนางกลับเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่บุรุษแปลกหน้าเหล่านั้นปรากฏกายขึ้น ตลอดการเดินทางจากเมืองเฉิงตูจนถึงเมืองหลวง ถูกลอบฆ่าไม่รู้ต่อกี่ครั้ง ยังไม่ทันได้ทำความรู้จักกับสามี ก็ถูกเขาลากขึ้นเตียง พรากความสาวไปและปล่อยทิ้ง ให้นางนอนอยู่เพียงลำพัง ตื่นขึ้นมายังไม่ทันตั้งสติ ก็ถูกจับมาตัดสินชำระความ จะให้นางเริ่มเล่าจากตรงไหน คนพวกนี้อยากฟังเรื่องใดเล่า ตู้เฉาฮวาได้แต่ปล่อยให้น้ำตาไหลลิน ดูราวกับนกน้อยหวาดกลัวไปทุกสรรพสิ่ง เป็นเหยาจือเหวย สตรีอายุน้อย ที่ยืนอยู่ข้างกายซ่งซินหลิว ขยับกายเล็กน้อย เป็นฝ่ายเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนใจดี ท่านแม่ ให้ข้าถามนางเถิดเจ้าค่ะ ซ่งซินหลิวพยักหน้าอนุญาต หากขู่เข็ญเช่นนี้คงไม่ได้ความ มีแต่จะเสียเวลาเปล่า จะไปตามกู้จือฉีมาถาม ก็ไม่กล้าออกจากจวนในช่วงนี้ สถานการณ์ในเมืองหลวงไม่น่าไว้วางใจ ขุนนางใหญ่ในราชสำนัก หากไม่หลบอยู่ในจวน ก็เริ่มที่จะขนทรัพย์สิน และคนในจวนทยอยออกจากเมืองหลวงไป บางก็อ้างว่ากลับบ้านเดิม บางก็อ้างว่าไปทำธุระต่างเมือง ตระกูลกู้ แม้เป็นขุนนางชั้นหนึ่ง แต่ก็มิอาจขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้มากนัก ซ้ำกู้จือฉียังไม่ยอมให้คนในตระกูลย้ายออกจากเมืองหลวง จึงทำได้เพียงนั่งอกสั่นขวัญแขวนกันในจวน ปิดประตูมิดชิด และเพิ่มเวรยามคุ้มกันแน่นหนา สตรีไร้ที่มาที่ไปปรากฏกายในจวนแม่ทัพทมิฬที่ห่างกันเพียงกำแพงกั้นเช่นนี้ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นสาเหตุให้ตระกูลกู้ ที่มีความยิ่งใหญ่สิ้นชื่อก็เป็นได้ เหยาจือเหวย เดินขึ้นหน้าไปหยุดตรงหน้าของตู้เฉาฮวา ก้มหน้าลงมองอีกฝ่ายด้วยแววตาอ่อนโยน ทรุดกายลงแล้วใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดคราบน้ำตาให้อย่างเบามือ บอกข้ามาเถิดว่าเจ้าชื่ออันใด ความอบอุ่นอ่อนโยนของเหยาจือเหวยทำให้ตู้เฉาฮวา คลายความหวาดกลัว นางจ้องมือเรียว ขาวดุจหยกมันแพะของอีกฝ่ายด้วยความรู้สึกเก้อกระดาก กระทั่งนิ้วมือของสตรีผู้นี้ยังงดงามกว่าใบหน้าของนางเสียอีก สตรีงดงามเช่นนี้เหตุใด จึงไม่ต้องตาต้องใจกู้จือฉี แต่กลับดั้นด้นพาตัวนางมาจากเมืองเฉิงตูมาจนถึงเมืองหลวง ข้า ตู้เฉาฮวากลั้นสะอื้น พยายามตอบด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ข้าชื่อตู้เฉาฮวา ตู้เฉาฮวา เจ้าบอกเถิดว่าเจ้าไปนอนอยู่ในห้องของพี่ใหญ่ได้อย่างไร พี่ใหญ่ นางทวนคำทำหน้าฉงน พี่ใหญ่คือใคร เหยาจือเหวยไม่โกรธ แต่อธิบายเพิ่มเติม พี่ใหญ่กู้จือฉี เขาพาข้ามา นางตอบตามตรง พลันซ่งซินหลิวตบโต๊ะข้างตัวอีกหน คราวนี้ลงแรงไม่น้อย ชาบนโต๊ะถึงกับกระชอกออกมาพร้อมสบถเสียงเข้ม เหลวไหล กู้จือฉีนะหรือพาเจ้าเข้าจวน ตู้เฉาฮวาสะดุ้งโหยงน้ำตาที่เพิ่งหยุดไหล หล่นกลิ้งลงมาอีกหน ซุกตัวกอดตัวเองเอาไว้แน่น นางเป็นเพียงเด็กสาววัย15 ถูกบรรยากาศกดดันเช่นนี้ ไม่บ้าก็นับว่าเก่งแล้ว ท่านแม่ เหยาจือเหวย เอ่ยเสียงหวานเรียกสติซ่งซินหลิว จึงทำได้เพียงฮึดฮัด ช่วงนี้เหยาจือเหวยกำลังเรียนรู้การจัดการเรือน ซ่งซินหลิวจึงจำต้องไว้หน้าสะใภ้ผู้นี้อยู่บ้าง เพื่อให้บ่าวไพร่และอนุภรรยาคนอื่นในจวนเกรงใจ ไม่กล้ากำแหงกำเริบเสิบสาร เมื่อเห็นว่าแม่สามีไม่ได้ฟาดงวงฟาดงาใช้แต่อารมณ์ เหยาจือเหวยก็หันมาส่งยิ้มให้ตู้เฉาฮวาด้วยไมตรีอีกหน ช่วยจัดเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่ให้เข้าที่ แม้จะดูสกปรก แต่ก็พอมองออกว่าเป็นอาภรณ์เนื้อดี ราคาไม่ถูก น่าจะเป็นคุณหนูตระกูลคหบดีสักคน ส่วนสาเหตุที่กู้จือฉีพาตัวมานั้น คงมีเพียงเจ้าตัวเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ สตรีผู้นี้คงไม่มีทางปีนเข้ามานอนห้องของกู้จือฉีได้ด้วยตนเองแน่นอน เจ้ากับพี่ใหญ่กู้เกี่ยวข้องกันอย่างไรหรือ เขาให้คนไปสู่ขอข้า ตู้เฉาฮวาหลบตาต่ำตอบตามตรงด้วยน้ำเสียงเบาหวิว เหยาจือเหวยได้ยินแล้วก็นิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ กู้จือฉีนะหรือ สู่ขอภรรยา ทำไมไม่มีใครรู้เรื่อง ดวงตามาเลซิ่ง กวาดมองสตรีผู้นี้อีกครั้ง คราวนี้มองสำรวจตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ไม่มีตกหล่นแม้แต่จุดเดียว ให้เหยาจือเหวยพูดตรงๆโดยไม่เกรงใจเลยนั้น เกรงว่าตู้เฉาฮวาจะทนฟังไม่ไหว หากกู้จือฉีสู่ขอสตรีผู้นี้มาเป็นภรรยาจริงๆ เขาคงจะต้องเมามายอย่างหนัก ถูกคุณไสยเล่นงาน หรือไม่ก็ถูกบีบบังคับอย่างไม่มีทางเลือก ด้วยนิสัยคนอย่างกู้จือฉี เหยาจือเหวยเชื่อว่าคงเป็นเหตุผลข้อสุดท้ายที่พอจะสมเหตุสมผลมากที่สุด แม้จะไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุใดที่เขาถูกบีบบังคับ แต่คนอย่างกู้จือฉีเกลียดการถูกบีบบังคับที่สุด ชะตาชีวิตของสตรีนางนี้ นับจากวันนี้ไปเท่ากับว่าได้ก้าวลงสู่ขุมนรกไปครึ่งตัวแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูท่าทีของกู้จือฉีอีกที เขาเป็นคนรักพวกพ้องหวงสิ่งของที่เป็นของตนเอง หากเขาไม่พยักหน้า ก็ไม่มีผู้ใดสามารถแตะต้องหรือทำลายสิ่งของของเขาได้ ขอแค่เขาพยักหน้า ยามนั้นสตรีผู้นี้จะเป็นจะตายก็เพียงพลิกฝ่ามือแล้ว เช่นนั้นเจ้าบอกข้าได้หรือไม่ว่าใครเป็นผู้ไปรับเจ้ามา แล้วเจ้าเข้าจวนมาได้อย่างไร เหล่าหลีทั้งเก้าไปรับข้ามาจากเมืองเฉิงตู เป็นเขาที่ไปรับข้าเข้าเมืองมาเมื่อคืน ได้คำตอบแล้วเหยาจือเหวยก็หันไปสบตากับแม่สามี เห็นอาการตกตะลึงของแม่สามี เหยาจือเหวยก็รู้ได้ในทันทีว่าสตรีผู้นี้มีความสำคัญต่อกู้จือฉีเป็นอย่างมาก ถึงกับยอมให้เหล่าหลีทั้งเก้าคนสนิทที่ไม่เคยอยู่ห่างกายไปรับตัวนาง มาจากเมืองที่อยู่ห่างไกลไปนับพันลี้ แต่ให้คาดเดานั้นเหยาจือเหวยยังมึนงงอยู่บ้าง ในความคิดของเหยาจือเหวยมีแต่จะต้องสอบถามกับกู้จือฉี ให้เจ้าตัวอธิบายด้วยตนเอง แต่ให้ส่งคนไปถามเขาตอนนี้ เกรงว่าแค่เดินพ้นออกจากประตูจวนก็คงถูกองครักษ์ของกู้จือฉีจับโยนกลับเข้ามา จึงทำได้เพียงแค่ส่งสัญญาณให้สาวใช้คนสนิทไปตามหนึ่งในเหล่าหลีทั้งเก้ามาสอบถามความจริง เหยาจือเหวยประคองร่างของตู้เฉาฮวาให้ลุกขึ้น ระหว่างนี้นางต้องระมัดระวังและปฏิบัติต่อสตรีแปลกหน้าผู้นี้เป็นอย่างดี ถึงอีกฝ่ายจะพูดโกหก แต่ก็จำต้องเชื่อคำโกหกเอาไว้ก่อน เกิดขัดใจนางแล้วถูกนำไปฟ้องขึ้นมา ไม่ว่าจะหัวงอกหรือหัวดำ คนอย่างกู้จือฉีก็ไม่น่าจะไว้หน้า กระทั่งฮ่องเต้องค์ปัจจุบันยังต้องเกรงกลัวกู้จือฉี ยามนี้วังหลวงตกอยู่ในเงื้อมือของเขา แม้จะไม่ได้ป่าวประกาศไปทั่วแผ่นดิน แต่ตระกูลใหญ่ล้วนรู้กัน และพูดกระซิบกระซาบเสียงเบากันทั้งนั้น ไม่มีใครกล้ากระตุกหนวดพยัคฆ์ของกู้จือฉีทั้งสิ้น ตู้เฉาฮวาถูกปฏิบัติดีขึ้นก็ให้นึกแปลกใจ ลุกขึ้นยืนด้วยการช่วยประคองของสตรีงดงามตรงหน้า ยกมือขึ้นปาดน้ำตา เจ้าไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนเถิดนะ ยังไม่ได้กินอะไรใช่หรือไม่ ไปหาอะไรกินรองท้องก่อนเถิด ตู้เฉาฮวาก้มหน้าลง สภาพของนางตอนนี้คงดูไม่ได้เป็นแน่ นางจึงยินยอมพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย นางไม่รู้อะไรเป็นอะไร ได้แต่ปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปในทิศทางของมัน สตรีเหล่านี้หากมิใช่ครอบครัวของสามีผู้นั้น ก็คงเป็นคนสำคัญสำหรับเขา นางไม่อาจเสียมารยาทแก่คนพวกนี้ ชีวิตของนางตกอยู่ในกำมือของบุรุษผู้นั้น และยังต้องพึ่งพิงคนเหล่านี้อีกไม่น้อยในวันหน้า เหยาจือเหวยจัดการให้ตู้เฉาฮวาพักในเรือนอี้เจี้ยน หนึ่งในเรือนหลังเล็กที่จวนแม่ทัพทมิฬ เป็นเรือนที่อยู่ใกล้กับประตูเชื่อมระหว่างจวนแม่ทัพทมิฬและจวนหยางผิงกัวกง ขนาดกระทัดรัด หลังสอบถามถึงวิธีการสู่ขอของกู้จือฉี ก็แค่สตรีที่ใช้ก้อนทอง8ก้อนแลกมาไม่ได้ทำพิธีกราบไหว้ฟ้าดินอย่างถูกต้องด้วยซ้ำ สถานะที่กู้จือฉีจะมอบให้อย่างมากที่สุดก็คงไม่พ้นอนุภรรยา กระทั่งตำแหน่งนั้นดูเหมือนว่าสตรีผู้นี้จะยังห่างไกล จากคำว่าเหมาะสมอยู่หลายขุม เหยาจือเวยใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วน ก็ไม่ลืมที่จะส่งบ่าวไพร่สาวรับใช้ไปดูแลตู้เฉาฮวา ยังให้พ่อบ้านเข้าไปดูแลด้วยตนเอง หลังโบกมือไล่เหล่าอนุภรรยาและคุณหนูจวนหยางผิงกัวกงไปให้พ้นจากห้องโถงหลักได้ ซ่งซินหลิวก็ขมวดคิ้วอย่างไม่ชอบใจ โอหังนัก คิดจะทำอะไรก็ไม่บอกไม่กล่าวกันสักคำ เหยาจือเวยทำได้เพียงก้มหน้าต่ำ ประสานสองมืออยู่ด้านหน้าอย่างสำรวม ลอบคิดในใจว่าเป็นเพราะท่านไม่ใช่หรือ ที่ทำให้สายสัมพันธ์อันเปราะบางแตกหักจนไม่มีชิ้นดี แต่นางก็ไม่อยู่ในสถานะที่จะพูดอะไรได้ จึงทำได้เพียงเงียบเสียง เก็บปากเก็บคำ ปล่อยให้แม่สามีกลด่าบุตรเลี้ยงต่อไปอย่างไม่คิดห้ามปราม ถ้ากู้จือฉีกลับมาแล้ว ให้เขาเข้ามาพบข้า เจ้าค่ะท่านแม่ เหยาจือเหวยรับคำเสียงเบา อยากพบกู้จือฉีนะหรือ ท่านเป็นฮ่องเต้หรืออย่างไร อยากพบเขาท่านจึงจะได้พบ กระทั่งฮ่องเต้จะพบเขาแต่ละครั้งอย่างยากเย็นแสนเข็ญ พลางยื่นมือออกไปช่วยประคองสตรีสูงวัยที่รั้งตำแหน่งสูงที่สุดในจวนกัวคงแห่งนี้ ให้เดินกลับไปพักผ่อนยังเรือนพัก ตู้เฉาฮวายังไม่คุ้นเคยกับเรือนอี้เจี้ยน บ่าวไพร่ที่เหยาจือเวยส่งมารับใช้ทำงานกันอย่างคล่องแคล่ว ฝีเท้าเบากริบ ช่วยอาบน้ำแต่งตัวให้นางใหม่ พออาบน้ำจนร่างกายสะอาดสดชื่น ก็มีอาหารร้อนๆมากมาย วางรออยู่บนโต๊ะอาหารให้นางได้ละเลียดกิน นางยังไม่คุ้นเคย การพบเหตุการณ์ตื่นตระหนกหลายต่อหลายเหตุการณ์ ต่อให้หิวเพียงใดก็กินไปได้ไม่กี่คำ แล้วก็หยุดกิน อยากพักผ่อนเสียมากกว่า เพิ่งจะเดินกลับไปยังห้องนอนที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ ไม่ทันได้ทรุดตัวนั่ง บ่าวรับใช้คนสนิทของซ่งฮูหยินก็ขอเข้าพบ สาวใช้ข้างกายของตู้เฉาฮวากระซิบเบาๆว่า ให้ไว้หน้าบ่าวรับใช้ข้างกายของซ่งฮูหยินผู้นี้ ตู้เฉาฮวาจึงทำได้เพียง ลากสองเท้าอันแสนหนักอึ้ง และใบหน้าอิดโรยของตนเองไปนั่งที่ห้องโถงให้อีกฝ่ายเข้าพบ สายตาคมกริบประดุจกระบี่คมปราบของโรมามากวาดตามองสภาพของสตรีที่กู้จือฉีพาเข้าจวนมาตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าผู้ใหญ่ ท่าทางวางอำนาจสมกับที่เป็นบ่าวคนสนิทของฮูหยินตระกูลใหญ่ คารวะแม่นางตู้ ตู้เฉาฮวายังไม่มีสถานะที่แน่ชัดในจวนแม่ทัพทมิฬ แม้จะได้รับคำยืนยันจากหนึ่งในเหล่าหลีว่ากู้จือฉีเป็นผู้สู่ขอนางมาจริงๆ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่านางจะมีสถานะ เนื่องจากไม่มีการเตรียมการอย่างถูกต้อง หากจะพูดให้ถูกในยามนี้ นางเป็นเพียงนางบำเรอของกู้จือฉีเท่านั้น ส่วนจะถูกจัดแจงให้อยู่ในสถานะใดนั้น ไม่มีใครกล้าคาดเดาความคิดของกู้จือฉี และไม่กล้าตัดสินใจแทนเจ้าตัว ตู้เฉาฮวารีบลุกขึ้นยอบกายคารวะตอบ นางไม่รู้ธรรมเนียมปฏิบัติในตระกูลใหญ่ อาศัยหลักอาวุโสในการปฏิบัติตนเข้าไว้ก่อน โหลมามาเห็นอีกฝ่ายมีท่าทีอ่อนน้อมก็พยักหน้ารับอย่างพึงพอใจ โหลมามานับว่ามีหน้ามีตาในจวนกัวกง กระทั่งอนุภรรยาของท่านกัวกง ยังต้องมองสีหน้าของนางอยู่สามส่วน เด็กสาวผู้นี้นับว่ามีไหวพริบอยู่เป็น ข้าน้อยโหลมามา ขอเรียนถามแม่นางตู้ว่า เมื่อคืนท่านได้ปฏิบัติท่านแม่ทัพหรือไม่ ปรนนิบัติ นางทวนคำสีหน้างุนงง นางจะไปปรนนิบัติอะไรเขาได้ พูดคุยกันสักประโยคดีๆยังไม่มีเลย พบหน้ากันยังไม่ทันได้จดจำใบหน้าของอีกฝ่ายก็ถูกเขาข่มเหง แล้วก็ถูกทอดทิ้งให้ผจญชะตากรรมตามมีตามเกิด โหลมามาจึงต้องเสียเวลาอธิบายความหมายของคำว่าปรนนิบัติอย่างอ้อมๆ หลังเข้าใจตรงกันแล้วตู้เฉาฮวาได้แต่พยักหน้ารับด้วยสีหน้าแดงก่ำราวกับสีเลือด เขินอายและอับอายเกินกว่าจะกล่าวออกไปได้ ทำแบบนั้นเรียกว่าปรนนิบัติหรือ นางเป็นเด็กสาวที่เพิ่งพ้นวัยปักปิ่น รู้แค่ว่าต้องวางตัวระหว่างชายหญิงให้เหมาะสม ไม่สมควรใกล้ชิดกันเกินความจำเป็น ส่วนเรื่องอื่นนั้นนางไม่รู้เลย นางไม่มีมารดาหรือญาติผู้ใหญ่ฝ่ายสตรีมาคอยบอกกล่าวชี้แนะ เป็นคนตาบอดที่คลำทางอยู่ในความมืดมิดเพียงลำพัง โหลมามาได้รับคำยืนยันก็ไม่รอช้า สั่งให้สาวใช้ยกถ้วยยาดำสนิทเข้ามา ดื่มยาห้ามครรภ์ด้วยเถิดเจ้าค่ะ ต่อไปหากท่านปฏิบัติท่านแม่ทัพ จะต้องดื่มยาห้ามครรภ์เป็นประจำ ห้ามขาดเป็นอันขาด จนกว่าจะได้รับการอนุญาตให้ตั้งครรภ์ คำพูดของโหลมามาตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม สตรีในเรือนหลัง หากเจ้านายไม่พยักหน้า ก็ไม่อาจตั้งครรภ์ได้ คนที่สามารถตั้งครรภ์ได้โดยไม่ต้องระมัดระวังตัว มีเพียงฮูหยินเอกที่ตกแต่งมาอย่างถูกต้องตามประเพณีเท่านั้น หากเรือนหลังใดยังไม่มีฮูหยิน อนุภรรยาหรือนางบำเรอก็ไม่ควรข้ามหน้าข้ามตาตั้งครรภ์ก่อน จวนอื่นเป็นอย่างไรโหลมามาไม่ได้ใส่ใจ แต่จวนกัวกงแห่งนี้ยึดถือเรื่องนี้อย่างยิ่ง โดยเฉพาะมีตัวอย่างให้เห็นแล้ว แต่โหลมามาคงลืมไปสิ่งหนึ่ง สถานที่ที่ตู้เฉาฮวาอาศัยอยู่นั้นมิใช่จวนกัวกงแต่เป็นจวนแม่ทัพทมิฬ กู้จือฉีมิใช่บุตรชายที่เกิดจากครรภ์ของภรรยาเอก แต่กลับแย่งสถานะบุตรชายคนโตของจวนกัวกงไป ทำให้กู้จือหลาง บุตรชายที่เกิดจากครรภ์ของซ่งซินหลิว ฮูหยินเอกกลายเป็นคุณชายรอง การแข่งแย่งชิงดีผู้สืบทอดตำแหน่งกัวกงในจวนหยางผิงกัวกงจึงดุเดือดเข้มข้น แต่ท้ายที่สุดกู้จือหลางก็ได้ครอบครองตำแหน่งกัวกงซื่อจือ เตรียมสืบทอดตำแหน่งต่อจากบิดา คิดว่าเรื่องราวจะจบลงแค่นั้นหรือ ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก กู้จือฉีไม่สนใจตำแหน่งผู้สืบทอดด้วยซ้ำ ออกจากจวนกัวกงไปตอนอายุ 13 เข้ากองทัพและสร้างผลงานเลื่องชื่อหรือลั่นไปทั่วแผ่นดิน ใช้เลือดเนื้อและความสามารถของตนเองคว้าตำแหน่งแม่ทัพทมิฬมาครอบครอง มีอิทธิพลและอำนาจ ขนาดปิดแผ่นฟ้าได้ด้วยฝ่ามือเดียว คนเช่นนี้จะยังสนใจและใส่ใจกับตำแหน่งกัวกงที่สืบทอดต่อจากบิดาได้อย่างไร หลังจากนั้นกู้จือฉีก็แยกจวน ยังดีที่แยกจวนไปไม่ไกล ได้รับที่ดินพระราชทานอยู่ข้างๆ กับจวนหยางผิงกัวกง สร้างจวนแม่ทัพทมิฬที่ห่างกันเพียงกำแพงกั้น แต่ไม่ถึงกับตัดขาดกันอย่างสิ้นเชิง ยังสร้างประตูเชื่อมระหว่างสองจวนให้เข้าหากันได้สะดวก แต่ก็ใช่ว่าประตูบานนี้จะได้ใช้งานบ่อยนัก มีเพียงบ่าวไพร่ที่เดินเข้าออกเท่านั้น จวนแม่ทัพทมิฬมีบ่าวไพร่น้อย กระทั่งพ่อบ้านยังใช้พ่อบ้านจากจวนหยางผิงกัวกง เจ้าตัวของจวนก็แทบจะไม่อยู่ติดจวน ใช้เวลาในกองทัพมากกว่าการกลับจวน การจัดการต่างๆจึงยกหน้าที่เป็นของพ่อบ้านจากจวนหยางผิงกัวกง และนั่นคงจะเป็นสิ่งเดียวที่ยังยึดเหนี่ยวความสัมพันธ์อันกระท่อนกระแท่นระหว่างจวนแม่ทัพทมิฬและจวนหยางผิงกัวกงไว้ ตู้เฉาฮวาหน้าซีดไร้สีเลือด นางไม่ได้คิดไกลถึงเพียงนั้น การปฏิบัติในห้องหอที่มีเพียงฝ่ายเดียวสุขสม นั่นสามารถทำให้นางตั้งครรภ์ได้หรือ แล้วนางยังไม่มีสิทธิ์ตั้งครรภ์อีกต่างหาก ถึงนางจะไม่ใช่คนฉลาด แต่ก็พอจะรู้ว่าทายาทนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะชี้วัดความเป็นอยู่ของมารดาในตระกูลสามี ถึงนางจะเติบโตในครอบครัวคหบดี แต่ในยามเด็กก็เห็นเหตุการณ์บางอย่างมาบ้าง ตระกูลใหญ่เช่นนี้กฎระเบียบเยอะ การตั้งครรภ์คงเป็นหนึ่งในกฎระเบียบที่ว่านั่นกระมัง นางพูดไม่ออกได้แต่ยื่นมือไปรับถ้วยยาขมมาดื่มอย่างว่าง่าย โหลมามายืนเฝ้าจนยาถ้วยนั้นถูกกลืนไปจนหมด ยังสำทับด้วยน้ำเสียงจริงจัง อย่าลืมดื่มให้สม่ำเสมอ ต่อให้แม่นางตู้เลินเล่อจนเผลอลืมดื่มยาห้ามครรภ์แต่พื้นเรือนนั่นลื่นนัก นั่นเป็นคำขู่ ตู้เฉาฮวาไม่เหลือสีเลือดอยู่บนใบหน้าอีกต่อไป ชะตากรรมอันใดเล่าถึงลากนางเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนใจร้ายพวกนี้ นางพูดไม่ออกได้แต่พยายามฝืนสติฟังคำพูดของโหลมามา จับใจความได้ว่าโหลมามาจะมาเป็นผู้สั่งสอนกฎระเบียบและธรรมเนียมปฏิบัติทั้งหมดให้แก่นางด้วยตนเอง มิใช่ว่าโหลมามาอยากจะมาด้วยตนเอง แต่จวนหยางผิงกัวกงต้องแสดงไมตรีต่อจวนแม่ทัพทมิฬที่ผ่านมาเรื่องระหองระแหงระหว่างสองจวนมีมากเกินไป ซ้ำตัวกู้จือฉียังไม่เปิดโอกาสให้คนจากจวนหยางผิงกัวกงได้แก้ต่าง สบโอกาสจึงใช้ตู้เฉาฮวาเป็นตัวเชื่อม หากกู้จือฉีเห็นว่าจวนหยางผิงกัวกงให้ความสำคัญแก่ผู้หญิงของเขา ความโกรธเกลียดอาจจะบรรเทาเบาบางลงได้บ้าง ตู้เฉาฮวาจึงจำเป็นต้องเก็บสีหน้าอิดโรยและท่าทางอ่อนแรงเอาไว้ พยายามเรียนรู้ในสิ่งที่โหลมามาพร่ำสอนอย่างเข้มงวด กว่าโหลมามาจะปล่อยให้ตู้เฉาฮวาเป็นอิสระ ร่างทั้งร่างของนางแทบจะขยับไม่ไหว ทั้งการเดินการนั่ง การคารวะ ล้วนต้องฝึกฝนอย่างหนัก แม้กระทั่งการกิน นางยังต้องเรียนรู้ ซ้ำยังต้องเรียนรู้วิธีปฏิบัติต่อกู้จือฉี อย่างสตรีที่ควรพึงรู้ ทุกวันนางต้องร่ำเรียนกฎระเบียบต่างๆจากโหลมามา ซ้ำยังต้องไปคารวะซ่งฮูหยินทุกวันที่1และ15ของเดือน เพื่อปฏิบัติในฐานะสะใภ้ร่วมกับเหล่าสะใภ้และอนุภรรยาในจวนหยางผิงกัวกง บ่าวไพร่ที่มารับใช้ต่างก็ทำงานกันอย่างแข็งขัน ยังคงให้เกียรตินางอยู่บ้าง อาหารการกินเครื่องประดับและอาภรณ์มีครบไม่ขาดมีแต่เกิน ตู้เฉาฮวาไม่ได้ต้องการสิ่งของเหล่านี้ นางไม่มีอิสระ ต้องคอยมองสีหน้าของคนในจวนหยางผิงกัวกง ทั้งวันก็ต้องถูกเคี่ยวกรำให้เรียนกฎระเบียบมากมาย จนนางเหนื่อยกายเหนื่อยใจกินอาหารไม่ลง นับจากคืนนั้น กู้จือฉีก็ไม่ได้กลับจวนแม่ทัพทมิฬอีกเลย ตู้เฉาฮวาไม่ได้พบเขา คนในจวนก็ไม่ได้พบเขา ฐานะของนางก็ยังคงค้างเติ่งอยู่เช่นนั้น สิ่งที่ควรรู้นางก็ได้รู้ สิ่งที่ไม่ควรรู้ ย่อมไม่มีผู้ใดปริปากบอก นางรู้แต่เพียงว่ากู้จือฉีคือคุณชายใหญ่ จวนหยางผิงกัวกง แต่เกิดจากฮูหยินรอง เขาแยกจวนออกจากจวนหยางผิงกัวกง รั้งตำแหน่งแม่ทัพทมิฬ ผู้บัญชาการทหารที่เหลือนั้นนางไม่รู้ อ้อ ในจวนหยางผิงกัวกงนั้น มีสตรีมากมายที่นางต้องจดจำชื่อและฐานะ หนึ่งในนั้นคือเหยาจือเหวย ที่เมตตาและมีน้ำใจต่อนาง ในครั้งแรกที่ได้พบกับซ่งฮูหยิน เหยาจือเหวย คือภรรยาเอกของกู้จือหลาง กัวกงซื่อจือ บุตรชายแท้ๆของซ่งฮูหยิน น้องชายของกู้จือฉี แต่นางยังไม่ได้พบ ส่วนใหญ่ตู้เฉาฮวาจะได้พบแต่เจ้านายสตรี ส่วนเจ้านายบุรุษนั้นดูเหมือนจะเป็นข้อห้ามบางประการของตระกูลใหญ่ ส่วนเหล่าหลี่ทั้งเก้าที่พานางมาส่งถึงเมืองหลวงนั้น ไม่มีโอกาสได้พบหน้ากันอีกเลย ถึงถามถึงพวกบ่าวไพร่ก็ตอบไม่ได้ว่าเหล่าหลี่ทั้งเก้านั้นอยู่ที่ใด ตู้เฉาฮวาเสียดายนัก ของใช้ในรถม้าที่นางพกพามาจากเมืองเฉิงตูคงจะหายหมดแล้ว นางจึงปักถุงหอมใหม่เพิ่มอีก9ถุง และยังทำเครื่องปรุงใส่ขวดกระเบื้อง แล้วใส่ในถุงหอมทั้ง9 เผื่อวันหน้ามีโอกาสจะมอบให้พวกเขา ที่อุตส่าห์สละตนเองเพื่อปกป้องชีวิตน้อยๆของนาง นับว่าชีวิตในจวนแม่ทัพทมิฬของตู้เฉาฮวาไม่เลวร้ายมากนัก มีบ่าวไพร่คอยรับใช้ มีอาหารให้กินครบทุกมื้อ ทั้งเนื้อไข่ผัก ใช้ชีวิตแบบสตรีตระกูลสูงเพียงไม่กี่วัน เนื้อหนังที่ผอมแห้งติดกระดูก ก็พอมีน้ำมีนวล ผิวพรรณกระดำกระด่างก็ดูเรียบเนียนเริ่มเปล่งปลั่ง ใบหน้าสู้ผอม เห็นเพียงกระดูก เริ่มอิ่มน้ำ นางปักผ้าอยู่ตรงระเบียงไม้หน้าเรือนอี้เจี้ยน โหลมามาเพิ่งกลับไปหลังจากสอนหล่อนจนไม่รู้จะสอนอะไรแล้ว โหลมามาก็แจ้งข่าวดีแก่ตู้เฉาฮวาว่าพรุ่งนี้จะไม่มาสอนแล้ว นางแทบจะโห่ร้องด้วยความยินดี แต่กริยาของสตรีตระกูลใหญ่นั้นมิอาจทำได้ จึงมีเพียงระบายยิ้มอ่อนๆ แล้วยอบกายคารวะ พร้อมทั้งเดินไปส่งโหลมามาที่หน้าประตูเรือนด้วยกิริยาอ่อนน้อม ก่อนจะนั่งเหม่อลอยในเรือนอี้เจี้ยนคู่ใหญ่ แล้วหยิบสะดึงผ้าที่ยังคงปักค้างไว้มาปักฆ่าเวลา